สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นนำคณะผู้จัดคอนเสิร์ตซันดาวแอทหัวหินครั้งที่สองณวิกหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดคอนเสิร์ตดังกล่าวเพื่อสนับสนุนโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการอาชีวศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการอาชีวศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ห้า คน และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชาต่างๆจำนวน สามสิบเก้า คน จากสถาบันการอาชีวศึกษา ยี่สิบสอง แห่ง เข้ารับปริญญาบัตรรวม สองพันสองร้อยห้าสิบหก คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าชาติบ้านเมืองของเรานั้นต้องอาศัยผู้มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ มาช่วยกันสร้างสรรค์และพัฒนา บัณฑิตจากสถาบันการอาชีวศึกษาผู้มีความรู้ในสายเทคโนโลยีและปฏิบัติ ย่อมเป็นกำลังสำคัญส่วนหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้ในการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความเป็นจริงปรากฏอยู่ว่าในปัจจุบันและในอนาคต วิทยาการและเทคโนโลยีต่างๆจะยิ่งเข้ามามีบทบาทและเป็นปัจจัยสำคัญทั้งในด้านการดำเนินชีวิตการทำงานและการพัฒนาประเทศมากขึ้นจึงจำเป็นที่คนเราจะต้องศึกษาทำความเข้าใจและฝึกฝนทักษะทางเทคโนโลยีให้เพิ่มพูนขึ้นเพื่อให้สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีได้อย่างรู้เท่าทันและบังเกิดประโยชน์สูงสุดหากบัณฑิตทุกคนตั้งใจพยายามประพฤติปฏิบัติตนให้ได้ดังที่กล่าวโดยใช้ความรู้และทักษะที่ได้ฝึกฝนอบรมมาเป็นพื้นฐานอันหนักแน่นมั่นคงแล้วก็เชื่อได้ว่าจะสามารถสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองได้สมกับที่เป็นกำลังสำคัญในสายงานนี้อย่างแท้จริง
ช่วงนี้ขอเชิญชมการ